สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำความรู้จักข้อความต่างๆ ที่สำคัญในการใช้เครื่องวัดระดับน้ำมัน FAFNIR นะคะ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักเครื่องวัดระดับน้ำมันกันก่อนนะคะ ซึ่งเครื่องวัดระดับน้ำมัน FAFNIR ได้มีเซ็นเซอร์ที่ตรวจจับอื่น เพิ่มเติมจากระดับน้ำนะคะ เช่น ตรวจจับระดับน้ำ น้ำมัน บริเวณหลังถังน้ำมัน และใต้ตู้จ่าย ต่อไปนี้จะขอเรียกว่าเซ็นเซอร์หลังถัง กับเซ็นเซอร์ใต้ตู้จ่ายน้ำมัน และอุปกรณ์วัดค่าความปกติ และอุปกรณ์วัดค่าความผิดปกติของชั้นถังและชั้นท่อ ต่อไปนี้จะขอเรียกว่า VIMS Tank VIMS Pipe โดยต่อไปนี้เราจะไปเห็นภาพรวมของอุปกรณ์ต่างๆกันค่ะ โดยทั่วไปแล้วเมื่อมีข้อความแสดงดังต่อไปนี้ แนวทางที่ผู้ใช้งานต้องปฏิบัติเมื่อเห็นข้อความ โดยจะแยกประเภทเป็น 4 ประเภทดังต่อไปนี้ 1. การแจ้งเตือนเกี่ยวกับน้ำมันในถังน้ำมันใต้ดิน เมื่อเกิด alarm จะมีสัญญาณไฟกระพริบ หน้าจอที่ใช้สำหรับเข้าดูรายละเอียดการแจ้งเตือนของแต่ละชนิดเซ็นเซอร์ ได้โดยหน้าจอจะแสดงไฟเตือน หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น โดยกดไปที่ปุ่ม สัญลักษณ์สัญญาณเตือน Environmental กดเพื่อเข้าไปดูการเตือนของเซ็นเซอร์หลังถังน้ำมันและใต้ตู้จ่ายน้ำมัน Tank Probes กดเพื่อเข้าไปดูการเตือนของตัววัดระดับน้ำมัน Abort กดเพื่อออกสู่หน้าจอปกติ โดยเครื่องจะแสดงประวัติ alarm ต่างๆ ไว้ดังรูป ซึ่งต่อไปนี้คือข้อความที่แสดงบนเครื่องความหมาย และแนวทางการปฏิบัติของผู้ใช้งานที่เกี่ยวข้องกับระดับน้ำมัน น้ำในถังวัดน้ำมัน แบ่งเป็น 6 การแจ้งเตือน ข้อความที่แสดงการแจ้งเตือนเกี่ยวกับน้ำมัน ในถังน้ำมันใต้ดินมี 4 ระดับ 1. Product High เตือนน้ำมันสูงเกิน 95% ของความจุถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดลงน้ำมันไม่ต้องแจ้งซ่อม 2. Product Very High เตือนน้ำมันสูงเกิน 98% ของความจุถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดลงน้ำมันแจ้งซ่อมโดยทันที 3. Product Low เตือนน้ำมันอยู่ระดับ 500 มิลลิเมตรของถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีเตรียมพร้อมในการสั่งน้ำมันไม่ต้องแจ้งซ่อม 4. Product Very Low เตือนน้ำมันอยู่ระดับ 250 มิลลิเมตรของถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดการขายและสั่งน้ำมันมาลงไม่ต้องแจ้งซ่อม การแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบน้ำปะปนกับน้ำมันในถังน้ำมันใต้ดินมี 2 ระดับ 5. Water High เตือนมีน้ำเข้าปะปนกับน้ำมัน 30 มิลลิเมตรของถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีบริการหยุดขายน้ำมันทันที แจ้งซ่อมผ่านช่องทางที่กำหนด 6. Water Very High เตือนมีน้ำเข้าปะปนกับน้ำมัน 50 มิลลิเมตรของถัง แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีบริการหยุดขายน้ำมันทันที แจ้งซ่อมโดยทันที การแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบของเหลวในบ่อแมนโฮลถัง หรือใต้ตู้จ่ายน้ำมัน Filling Level High เตือนมีของเหลวไม่ใช่น้ำมันในบ่อแมนโฮล
หรือใต้ตู้จ่ายที่ระดับ 75 มิลลิเมตร
แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีสามารถขายน้ำมันได้และแจ้งซ่อม Filling Level Very High เตือนมีของเหลวไม่ใช่น้ำมันในบ่อแมนโฮล
หรือใต้ตู้จ่ายที่ระดับ 150 มิลลิเมตร
แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีสามารถขายน้ำมันได้และแจ้งซ่อม Product Alarm เตือนมีของเหลวที่อาจจะเป็นน้ำมันในบ่อแมนโฮลหรือใต้ตู้จ่าย แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดการขายทันทีและทำการปิดเบรกเกอร์ STP ลง และแจ้งซ่อมทันที Product Mounting Error อุปกรณ์ไม่ติดตั้งในแนวระดับ อ่านค่าไม่ได้ แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีสามารถขายน้ำมันได้และแจ้งซ่อม หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เกี่ยวกับเซ็นเซอร์ หลังถังน้ำมันและใต้ตู้จ่าย หน้าจอจะแสดงไฟเตือน การแจ้งเตือนเมื่อตรวจพบความผิดปกติเกิดขึ้น ภายในช่องว่างของชั้นท่อจ่ายน้ำมัน หรือช่องว่างของชั้นถังน้ำมัน Alarm Pressure Reached มีอากาศเข้าไปในระบบ จนสูญเสียสถานะ Vacuum แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดการขายน้ำมันทันที และแจ้งซ่อมทันที Liquid Detect ตรวจจับพบของเหลวอยู่ภายในชั้นถังหรือชั้นท่อ แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดการขายน้ำมันทันทีและแจ้งซ่อมทันที Product Detect ตรวจจับพบน้ำมันอยู่ภายในชั้นถังหรือชั้นท่อ แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีหยุดการขายน้ำมันทันที และแจ้งซ่อมทันที No Pressure Vacuum Build Up อุปกรณ์ไม่สามารถสร้าง Vacuum แนวทางที่สถานีปฏิบัติ สถานีสามารถขายน้ำมันได้ สถานีแจ้งซ่อม หากมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น เกี่ยวกับ VIMS System หน้าจอจะแสดงไฟเตือน จากที่ทางเราได้อธิบายมาเบื้องต้นถึงการใช้งานอุปกรณ์วัดระดับน้ำมัน และเซ็นเซอร์ต่างๆ รวมถึงแนวทางปฏิบัติเมื่อเกิดการแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้าจอของอุปกรณ์ ขอให้ทางผู้ใช้งานได้ตระหนักถึงผลกระทบที่จะตามมาถ้าหากไม่ปฏิบัติตามข้อแนะนำดังกล่าว ทั้งนี้หากมีข้อสงสัยเพิ่มเติม หรือต้องการคำแนะนำกรุณาติดต่อบริษัท Uniwave 02 367 3470